ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีงานแบบนี้เหมือนกันค่ะ ไปติดตามพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ชวนพี่น้องค่ะมาเลือกซื้อผลไม้นะคะ ที่เทศกาลพาณิชย์เขาจัดขึ้นค่ะ Fruit Festival 2022 เป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตให้แก่เกษตรกรค่ะ บรรยากาศที่หน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งก็ได้จัดเทศกาลพาณิชย์ Fruit Festival 2022 ค่ะ ก็มีทั้งทุเรียนหมอนทองนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ มีเงาะสับปะรดภูเก็ต ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งพบว่าผลไม้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดค่ะ แน่นอนก็คือทุเรียนหมอนทองนะคะ ขายไปได้ 500 กิโลกรัม มะม่วงน้ำดอกไม้ 300 กิโลกรัม ซึ่งคาดว่าในระหว่างวันที่ 2-8 พฤษภาคมนี้ ก็จะมีผลไม้นะคะที่นำเข้ามาขายในจังหวัดภูเก็ตไม่ต่ำกว่า 10 ตัน ซึ่งก็เป็นการรณรงค์กระตุ้นให้ประชาชนบริโภคผลไม้ภายในประเทศ นอกจากนี้นะคะสำนักงานช่างตวงวัดเขต 2 ก็ได้มีการไปทดสอบเครื่องชั่งค่ะ ให้มีความแม่นยำแล้วก็ได้มาตรฐาน เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าอย่างยุติธรรมกันด้วยค่ะ
คือตอนนี้อย่างที่เราเห็นว่าผลไม้มันออกมาพร้อมกันเยอะใช่ไหมคะ เราก็มีทางกรมค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์ได้จัด เทศกาลบริโภคผลไม้ขึ้นมาสำหรับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร แล้วก็สำหรับประชาชน ซึ่งจะได้ มีผลไม้บริโภคจากสวนสู่ผู้บริโภค
ก็เมื่อวานทราบอะค่ะว่าที่นี่มีผลไม้แบบมาจาก ช่วยของให้เกษตรชาวสวนนะคะ ก็อยากมาอุดหนุนค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเอาไปให้เพื่อนๆได้ลองชิมดูค่ะ
เราเห็นแบบผลไม้แบบสดจากสวนอะไรเงี้ย
สด ใช่ค่ะ ก็แบบสนใจค่ะ แล้วก็อยากช่วยเกษตรชาวสวนด้วยค่ะ
ก็มันถูกดีอะค่ะ แล้วก็มันก็สดด้วย แล้วก็ดูน่ากิน มัน เนี่ยอย่างสับปะรดเนี่ยก็ดูแบบ มันดีกว่า แบบในตลาดอะไรเยอะนะพูดถึงเนี่ยค่ะ ก็มะม่วงก็สวย
พอใจไหมพอเห็นสินค้ากับราคา
ก็พอใจค่ะ พอใจมากค่ะ
ซึ่งงาน Fruit Festival 2022 เป็นมาตรการหนึ่งในการรองรับและให้การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตที่กำลังออกสู่ท้องตลาดครับ ซึ่งประชาชนสามารถร่วมเลือกซื้อผลไม้ได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ที่บริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีและที่บริเวณตลาดนัดชิววาครับ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา
ยังพอมีเวลานะคะไปซื้อกันได้ถึงวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ ซื้อผลไม้จากเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ